สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาทำไก่ต้มน้ำปลานะครับแอดขอบอกเลยสูตรนี้เด็ดจริงๆขั้นตอนแรกนะครับเรามาเริ่มต้มน้ำกันเลยครับแอดจะใช้น้ำเปล่าห้าลิตรนะครับหรือให้ท่วมไก่เรามาใส่เครื่องต้มไก่กันเลยครับรากผักชีสิบกรัมกระเทียมสามสิบกรัมตะไคร้สองต้นพริกไทยดำสิบกรัม ตามด้วยซอสปรุงรสสองช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาห้าร้อยมิลลิลิตร หากเพื่อนๆชอบทานเค็มนะครับสามารถใส่เพิ่มเติมได้เลยนะครับซีอิ๊วดำสองช้อนโต๊ะเมื่อเราใส่เครื่องต้มไก่เสร็จแล้วเราปิดฝาต้มน้ำให้เดือดกันเลยครับ เมื่อน้ำต้มไก่ของเราเดือดแล้วใส่ไก่ลงไปต้มเลยครับแอดจะใช้เป็นไก่บ้านนะครับน้ำหนักสองกิโลกรัมให้เรากดไก่นะครับให้จมน้ำนะครับเพื่อที่ให้ไก่ของเรานะครับสุกอย่างทั่วถึงระหว่างเราต้มไก่รอจนไก่สุกยุ่ยตามต้องการนะครับเราไปทำน้ำจิ้มแซ่บๆรอกันเลยครับพริกสามสิบกรัมกระเทียมสี่สิบกรัม รากผักชีห้ากรัม ปั่นส่วนผสมให้ละเอียดกันเลยครับเพื่อนๆ เมื่อพริกและกระเทียมของเราละเอียดดีแล้วเราไปปรุงรสชาติกันต่อเลยครับ น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะ มะนาวสองลูกหากเพื่อนๆชอบทานเปรี้ยวนะครับสามารถใส่เพิ่มเติมได้เลยนะครับ น้ำปลาห้าช้อนโต๊ะ น้ำต้มสุกสองช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ เมื่อส่วนผสมของเราเข้ากันดีแล้วโรยหน้าด้วยผักชีซอยนะครับ เสร็จแล้วครับน้ำจิ้มไก่ของเราโคตรแซ่บเลยจะบอกให้ เรามาดูไก่ต้มกันต่อเลยครับ ให้เรากลับไก่ต้มอีกฝั่งหนึ่งนะครับและต้มไก่ของเราต่อเลยนะครับความสุกยุ่ยตามต้องการของเราได้เลยนะครับเพื่อนๆ เมื่อไก่ของเรานะครับสุกยุ่ยตามต้องการแล้วให้เราใช้ส้อมนะครับจิ้มไก่เพื่อตรวจสอบความสุกนะครับหากถ้ายังเหนียวอยู่ก็ให้เราต้มต่อได้เลยนะครับเมื่อไก่ของเราสุกได้ที่แล้วนำไก่ขึ้นนะครับ มาหั่นหรือสับไก่เป็นชิ้นพอดีคำตามต้องการเลยนะครับ เสร็จแล้วครับไก่ต้มน้ำปลาของเราสีสันดูหน้าตาน่าทานมากๆเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มสุดแซ่บของเราจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟให้เพื่อนได้ทานกันแล้วครับ มามัมมัมไก่ต้มน้ำปลากันครับเพื่อนๆมัมไก่กันครับ